เอาแมสออก เดี๋ยวแมสเปียกมาแล้วมาถอดแมสออก ไม่ต้องใส่ไม่มีใครอยู่เลย
ตรงเนี้ย
ฮะเอาแมสออกมา เอาแม่เดี๋ยวแม่ไปเอาแมสเอง เอาแมสมา
เฮ้ยลืมถอดแมสเล่น
เออเอาเดี๋ยวจะก้มไปไหนเออ
ถอดแมสเล่นแหละ
เออ
เฮ้ยถอดแมสเล่นก็ได้ เป็นมึง เป็นมึง
ระวังระวังตรงนั้นมันเป็นไม้ดินไม่ใช่หิน เดี๋ยวมันลื่น
ได้อยู่นะ
นั่งดีๆนั่งดีๆ
โอ้ขึ้นมันไม่กระจอกเลยแค่ นะ
ดีๆดีๆ เออแต่คนน้อยดีมาตอนเย็นๆ
โอ้โห น้ำมันลึกซะจริงๆ ลงไปเลย
ระวัง เกาะหินดีๆ โอ้โหเสียวอ่ะ
เฮ้ยยืนได้
ไหน เออระวังระวัง
ผมเป็นก็ไม่กินตกเป็นนะผม ยืนได้อยู่นะ
เออ
โอ้ย
ระวังลื่นระวังลื่นเดินกลับมาทางนี้นี่
โอ้แรงจริง โอ้ยจริงว่ะ
<laughs> ระวังเสียวอ่ะ
โอ้ย
เข้ามา นั่นมาดีๆมาดีๆเข้ามาดีๆไม่ดื้อไม่ดื้อ เออ
อ้าวไม่เล่นไม่เล่น
ฮะ
มันแค่นี้มันจะเล่นได้
เอามาดีๆ
เล่นตรงไหนดี
เอาแค่ตรงนี้พอ ถ้าจะนั่งตรงน้ำแรงก็เอาก้นนั่งแล้วก็เอาขาลงไปเฉยๆไม่ต้องลงไป เออนั่งห้อยขา ได้ไหม
ได้อยู่
เออเอาแยะลงอีกอะ <laughs> จะขึ้นได้ไหมเล่า
พี่กี้ ไปแล้วนะ
ไอ้ดินมีพี่เขามาเล่นด้วยแล้วเนี่ย <laughs> เออแม่จะได้ไม่ต้องเสียวหนู <laughs> มันแรงไหมคะน่ะ
น้ำมันแรง
<laughs>
พ่อ เล่นด้วย น้ำมันก็ยัง
แรงเหรอ หนูไปไม่ได้หรอกหนูยังเด็ก หนูต้านน้ำไม่อยู่หรอก แม่นั่งมองอย่างมีความหวังอย่างก็จะไป
โอ้ไม่
เล่น <laughs> มันแรงลูกแมว
แม้แต่นิดเดียวก็ไป
หนูได้แค่นี้แหละหนูก็เอาแค่นี้แหละ
โอ้ไม่ไหวเลย
เนี่ยก็นั่งแช่น้ำตรงที่มันไม่แรงมาก
หน่อยเดียวหน่อยเดียว
ฮะ
จะพอ
เอออยู่ในแอ่งที่มันไม่แรงมากอะเราอะเอาตัวเข้าไปลูบเลย
น่าเบื่อมาก
เอ้า นั่นมันต้องคนโตหน่อยอะลูกเล่นน้ำแรงอะ
ดูจะพอแล้วนะ ไปเลยไป ไป เอาน้ำมันบ้าไป
ฮะ นู่นตรงนู้นน่ะไม่ไปเหรอไปไหม
ไปก็ได้
ลองไหมเออไปลองดิ
โอ้โหล้มว่ะ
ไปไหนแล้วเราอะ เดี๋ยวไหล
ฮะ
ระวังไหล <laughs> เกาะหินไว้
ไม่เห็นมีอะไรเลย เนี่ย
ถ่ายพอก่อนแล้วเนาะ พอแล้วนะ
ยัง
ฮะ
พอกระดาษบ๊ายบาย
บ๊ายบายแล้วนะ